สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในวันนี้กันดีกว่านะฮะผมว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะครับเชลซีวันนี้ สิงห์ล็อกเป้าดูดฮาแลนด์ซัมเมอร์หน้า โดยกันที่เชลซีนะผมยังไม่หยุดคิดการใหญ่อีกครั้งโดยตกเป็นข่าวกำลังวางแผนจะคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าตามการรายงานจากทางฟาราบิซิโอโรมาโน่นั่นเอง โดยสิงห์บลูนั้นได้ล็อกเป้าหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ไว้เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลหน้าตามที่ทางโรมาโน่กูรูตลาดซื้อขายนักเตะระดับเทียร์หนึ่ง โดยสโมสรจากเวสต์ลอนดอนพร้อมจะทุ่มเงินก้อนใหญ่สำหรับดาวเตะวัย20 ปีรายนี้หลังจากที่พวกเขาใช้เงินอย่างบ้าคลั่งในช่วงซัมเมอร์นี้ไปถึง 230 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพกันเลยทีเดียว โดยฮาแลนด์ถูกเชื่อมาว่ามีค่าสัญญาอยู่ที่ 63 ล้านปอนด์นะฮะในข้อตกลงกับทางเสือเหลืองนั่นจะทำให้การดำเนินการง่ายมากยิ่งขึ้นโดยกันที่ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดเบิกงบไปประมาณ 70 ล้านปอนด์กับทางไคส์ฮาเวิร์ดและก็อีก 48 ล้านปอนด์กับทางชิโมแวนเนอร์มาจากบุนเดสลีกาและก็อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็พร้อมจะมองไปยังนักเตะจากลีกสูงสุดเยอรมนีกันอีกครั้งเพื่อสร้างทีมความฝันของตนเอง โดยฮาแลนด์คนนี้เพิ่งจะตะบันแฮตทริกในเกมที่นอร์เวย์ถล่มโรมาเนียไป 4-0 ในรายการเนชั่นลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่ง 3 ลูกนั้นทำให้เขายิงไปถึง 51 ประตูจากทั้งหมด 48 นัดหลังสุดที่ลงสนามให้กับทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดนะฮะยังไม่พอใจนะครับผมต้องการหน้าเป้าเพิ่มอีก1คนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แวนเนอร์ยก4ตำนานเชลซีต้นแบบลูกหนังในวัยเด็ก โดยดาวยิงชาวเยอรมันเผยมอง4ตำนานแข้งสิงห์บลูเป็นต้นแบบในการเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพ โดยงานนี้ทิโมแวนเนอร์กองหน้าของเชลซีเผยเขามอง4ตำนานของสโมสรอย่างผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดปีเตอร์เช็คแชทริโคและก็ดิดิเย่ด็อกบ้าเป็นต้นในวัยเด็กของเขา ซึ่งหัวหอกทีมชาติเยอรมันคนนี้ย้ายมาเล่นกับทีมสิงห์บลูในฤดูกาลนี้และทำไปแล้วกับ1ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากการทุ่มไป5เกม โดยเขาจะบอกว่าเมื่อคุณมาถึงสโมสรที่ที่พวกเขาทำงานอยู่และเมื่อคุณเห็นพวกเขาตอนอายุ10ขวบจากนั้นคุณได้เจอแอชลีย์โคแฟรงค์ลัมพาร์ดปีเตอร์เช็คคุณจะพูดว่าว้าวฉันมาอยู่ที่นี่กับพวกเขาแล้วนะมันสนุกมากเลยดาวยิงวัย24ปีคนนี้ได้กล่าวผ่านทรีสปอนเซอร์ของทางสโมสร แน่นอนว่าคุณเนี่ยไม่ได้ดูเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมานักในวัยเด็กแต่คุณจะดูทีมในแชมเปี้ยนลีกคุณจะดูทีมอย่างเชลซีและก็แมนยูนี่คือสโมสรที่คว้าแชมป์มากมายตอนที่ผมยังเด็กคุณอาจจะยังเห็นโรนัลโดหรือดิเย่ด็อกบ้าที่นี่นะฮะรวมถึงแฟรงค์ลัมพาร์ดโค้ชของทีมสโมสรมีผู้เล่นระดับตำนานมากมายที่นี่ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะแวนเนอร์เขาบอกว่าเขายกเลยว่า4ตำนานของเชลซีเป็นต้นแบบของเขาจริงๆนั่นก็คือนะฮะผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ด ปีเตอร์เช็คอาชลีโคลและก็ดิเย่ด็อกบ้านั่นเองครับเป็นว่างานนี้4จตุรเทพของทางเชลซีเป็นแข้งในความฝันของเขาตอนที่เขาเป็นเด็กๆนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ พร้อมทุ่มเต็มที่เชลซีพร้อม2บิ๊กยุโรปพร้อมล่าลายเซ็นสตาร์บาเยิร์นมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว โดยกันที่ทางสปอร์ตวันนะผมสื่อของเยอรมนีรายงานมาว่าหลายทีมในยุโรปพร้อมร่วมวงล่าตัวดาวิดอาราบากองหลังของชาวบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีมหลังหมดสัญญาในซัมเมอร์หน้า โดยสตาร์ทีมชาติออสเตรียตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมเสือใต้ทริปเปิลแชมป์แห่งบุนเดสลีกาเยอรมันทำให้ทางสโมสรนั้นต้องปล่อยตัวเขาออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังสิ้นสุดสัญญาในฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวสามารถเปิดการเจรจาย้ายทีมกับสโมสรต่างๆได้มากมายตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป โดยมีรายงานมาว่ามี 3 ทีมชั้นนำของยุโรปที่เป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับทางอาราบานะฮะประกอบไปด้วยเชลซียักษ์ใหญ่จากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมด้วยบาร์เซโลนาและก็เรอัล มาดริด2ทีมบิ๊กจากทางลาลีกาสเปน ทั้งหมดนี้ต้องการดึงกองหลังวัย 28 ปีรายนี้ไปเสริมในแนวรับและพวกเขาก็พร้อมเสนอค่าเหนื่อยก้อนโตตามที่นักเตะต้องการให้พิจารณาในช่วงปีใหม่นี้ แสดงว่าตลาดหน้าหนาวในช่วงมกราคมนั้นผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะจะไปหานักเตะเข้ามาเพิ่มเสริมเติมแต่งอีกต่างหากต้องรอดูกันต่อไปนะฮะการเพิ่มเยอะๆแบบนี้ผลงานจะปังปังปังไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ กูรูนะสิงห์ขายกองเต้ซื้อไรไม่เป็นรอง โดยที่ทางอาเดรียนดรูแฮมนะฮะกูรูฟุตบอลของทอล์กสปอร์ตเชียร์ให้เชลซีนั้นขายอินโกโลกองเต้พร้อมกับดึงตัวดีแคนไรท์มาร่วมทีมดีกว่าไหม โดยกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเคยมีข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังมานี้นะฮะโดยมีอินเตอร์มิลานที่เจ้านายเก่าอย่างอันโตนิโอคอนเต้คุมทีมอยู่ในขณะที่ทางสิงห์บลูนั้นก็สนใจไรท์มาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางดรูแฮมออกโรงเชียร์เชลซีขายกองเต้นะเพราะมั่นใจมาว่าไรท์นั้นมีศักยภาพที่ดีพอจะทดแทนหรือถึงขั้นที่ว่าเหนือกว่าด้วยซ้ำในตอนนี้ โดยพวกเขาคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับการนำดีแคนไรท์มาร่วมทีมมานานแล้วดูแฮมคนนี้ได้กล่าวถ้าคุณขายกองเต้และนำไรท์เข้ามามันจะเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยนะ นี่คือคนที่สามารถทำหน้าที่แทนกองเต้ได้ทั้งยังทำเกมรุกและก็เล่นกับบอลได้อย่างรวดเร็วบางทีอาจจะไม่ใช่จากกองเต้เมื่อปีที่แล้วก็เป็นได้ สิ่งที่ผมกำลังมองก็คือทีมระดับท็อปของผมเนี่ยพยายามจะทำผลงานในเกมยุโรปและก็ทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกันกองเต้คนนี้มีขีดจำกัดหรือเปล่านะไรทำอะไรได้มากกว่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการจะบอกนะผมเป็นว่างานนี้อาเดรียนดูแฮมนะฮะกูรูฟุตบอลก็ได้บอกเลยว่าขายกองเต้ไปซะและก็ซื้อดีแคนไรท์เข้ามาเสริมทีมกันดีกว่า เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เปิดใจ 2 คู่หูแห่งเชลซี หลังทั้งยิงทั้งจ่ายช่วยเยอรมนีไล่เจ้าสวิสไปได้ โดยกันที่ทางไคส์ฮาวเวิร์ดนะผมและก็จิโบแวนเนอร์สองนักเตะเชลซีที่เพิ่งจะได้ตัวมาช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ออกมาเผยความรู้สึกหลังเกมที่ช่วยเยอรมนีตามตีเสมอสวิตเซอร์แลนด์ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยกันที่ทางไคส์ฮาวเวิร์ดและก็ชิโมแวนเนอร์สองนักเตะที่เชลซีนั้นเพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีม เมื่อช่วงซัมเมอร์นั้นต่างก็สามารถทำประตูและก็แอสซิสต์ช่วยทีมชาติเยอรมนีเปิดบ้านเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-3 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกลีก A กลุ่ม C เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยซีเล็กทีมชาติเยอรมนีเปิดสนามไรเอเนจีสตาดิโอนรับการมาเยือนของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เริ่มต้นไปแค่ 5 นาที สวิตเซอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำไป 1-0 จากการโหม่งของมาริโอกรานาฟสโกวิก จากนั้นนาที 26 นะผมทีมเยือนหนีเป็น 2-0 จากจังหวะที่เซโฟโรวิชเปิดบอลเรียกจากฝั่งซ้ายไปที่เสา 2 ถึงเรโมฟรอยเลอร์ที่ชิปบอลข้ามหัวมานูเอลนอยเออร์เข้าไปตุงตะข่าย แต่เจ้าถิ่นไล่ตามตีเสมอเป็น 1-2 แต่จังหวะที่ทางฮาเวิร์ดนะจิ้มบอลให้กับแวนเนอร์เลี้ยงตะลุยเดี่ยวเข้าไปในเขตโทษก่อนจะยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งเลียดเสียบเสาไกลอย่างเฉียบขาด และฮาเวิร์ดก็มาทำได้อีกหนึ่งลูกนะผม โดยเขาตัดบอลได้ก่อนที่จะลากเข้าเขตโทษทางฝั่งขวา และก็ซัดบอลผ่านตัวยานซอมเมอร์เข้าไป และเสมอกันไป 2-2 ไม่นานนักทางมาริโอกรานาฟสโกวิชซัดเต็มข้ออย่างเด็ดขาดแต่เยอรมนียังไม่ยอมแพ้ง่ายๆนำไปอีก 3-2 นะฮะและทางแวนเนอร์ของเราก็เป็นพระเอกในงานนี้ เมื่อเขาหลุดเข้าเขตโทษไปจนสุดเส้นหลังฝั่งขวา ก่อนจะจ่ายย้อนมาให้กับแซกรานาบี้ไขว้ยิงด้วยขวาเข้าไปอย่างเหนือชั้นเลยทีเดียวทำให้ทางเยอรมนีนั้นเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-3 ในเกมนี้ โดยเขาได้บอกว่าเรากลับมาได้หลังจากหลายครั้งต่อหลายครั้ง และเราแสดงเห็นถึงคาแรคเตอร์ของเรา เรากำลังอยู่ในช่วงกระบวนการพัฒนา และเรายังเด็ก เราจะไม่ยอมให้ตนเองหยุดพยายาม เราจะทำต่อไปในแบบที่เราเป็น เราจำเป็นต้องป้องกันที่ดีขึ้น แต่ก็มีเรื่องดีมากมายกับการเล่นของเราในค่ำคืนวันนี้ ส่วนด้านแวนเนอร์ที่ย้ายมาจากแอร์แบไลซิกนะฮะ ไปร่วมทีมเชลซีเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็กล่าวเพิ่มเติมมาว่า วันนี้มีช่วงเวลาดีๆมากมาย แต่ยังมีงานรออยู่ข้างหน้าอีกมากมายเช่นกัน ขณะเดียวกันนะผมโยอาคิมเลิฟผู้จัดการทีมเยอรมนีได้กล่าวว่า มันเป็นเกมที่มีความเข้มข้นสูงมากเลยนะทั้งสองฝ่ายเล่นด้วยความเสี่ยงสูง แต่ก็มีข้อผิดพลาดอยู่หลายประการเช่นกัน เราเริ่มเกมได้ไม่ค่อยดี แต่เราแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ของเราที่จะ comeback กลับมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็นเราทำผิดพลาดหลายครั้งในการป้องกัน แผนงานของเราคือการเล่นโดยมีองค์ประกอบความเสี่ยง แต่เราต้องแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้น เราต่อสู้อย่างหนักเพื่อจะกลับสู่เกม คุณสามารถเรียนรู้อะไรมากมายจากความพ่ายแพ้ เราจำเป็นต้องปรับปรุงการสื่อสารและคำแนะนำของเรา เมื่อเราไปแข่งขันชิงแชมป์ยุโรป เป้าหมายของเราก็คือไปให้ไกลที่สุด แต่การเข้าถึงรอบรองชนะเลิศคือเป้าหมายชั้นต่ำนั่นเอง ทีมมีศักยภาพมากมาย เราจำเป็นจะต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง แต่แล้วผมก็คิดว่ามีอะไรให้ตื่นเต้นอีกมากมายอยู่เช่นกัน ซึ่งตอนนี้ฮาเวิร์สและก็แวนเนอร์นั้นจะกลับไปที่เชลซีเพื่อเตรียมตัวนะครับสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมที่ถึงนี้นะผมเป็นว่างานนี้ในวันเสาร์นี้ก็มีงานรออยู่นะฮะสำหรับพระเอก 2 คนนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าพวกเขาจะสามารถนำเชลซีของเราชนะในเกมในค่ำคืนวันที่ 17 ตุลาคมนี้ได้ไหม ต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 15 ตุลาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ